สวัสดีครับผม Nickky Z นะครับก็ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับก็ผมมีเว็บดีๆมาแนะนำนะฮะ เป็นเว็บเติมเหรียญ Ancient Coin นะครับร้าน Point Sender นะครับก็เว็บนี้เนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นนะครับรวมถึงแพ็กเกจให้เราเลือกเติมเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ในเพจเนี่ยเขายังจะมีสินค้าสำหรับเกม Sea of Thieves เนี่ยให้เลือกสรรในการช็อปมากมายนะครับ ก็อย่าลืมนะครับร้าน Point Sender นะครับสะดวกรวดเร็วทันใจปลอดภัยหายห่วงนะฮะก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะไปเติมร้าน Point Sender นะครับก็อย่าลืมใช้โค้ดของช่อง Nickky Z นะครับบอกกับทางร้าน Point Sender ว่ามาจากช่อง Nickky Z นะครับก็คุณผู้ชมเนี่ยจะได้ส่วนลดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่ไปเติมนะฮะก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะ
เรือกับตัน
ได้ได้ได้
ไอ้เก็บไป
พี่อย่าเก็บพี่ไปเก็บไว้หน้ากัปตันซ้ายนะซ้ายซ้าย
เออเออเออรู้แล้ว
เดี๋ยวผมชะลอไปหลัง
ไม่ขาวเลยว่ะ
มันเปิดปรากฏกับเพื่อนมันเนี่ย พี่ยิงก่อนใช่ไหม
ใช่ยิง
ยิงเลยกัปตันยิงเลยอยู่พังงาอยู่เอาเลย ได้ยาวได้ยาวเนี่ย ที่เราเรือมันเร็วยังวะ
ตอนหลังหัก
หน้าหน้าหักพี่หน้าหัก
โอเค ผมบอดนะผมบอด
บอดเลยครับบอดเลยบอดเลยเลยผมช่วยคุณไอ้เก็บไป
ยังจะดึงฮาพูนอีกไปซ่อมเรือ
หลอนนี่หมดละลวนแล้ว
ไปซ่อมเรือไป มันยิงยังที่อะไรฮาพูนอ่ะ เออเฮ้ยนัดหนึ่งกับตัน
หักขวาได้ขวาได้
ขวาอยู่ขวาแน่อยู่
โอเคโอเคครับ เดี๋ยวเลย
โอ้โหเหี้ยตาย ด่าไปซาด เค
โคตรซากอะซาก
กดจนจมอ่ะไอ้เหี้ย เดิมมันเนี่ยไม่มีชื่อ อยู่ปะ
ไม่อยู่
เป็นนะเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้กัปตันไม่อยู่ โอ้โห
เขาบอกก่อน
เฮีย
ดีเคน
เรือพี่
ยับยับยับ
เหี้ยเอาเรื่องนะไอ้เหี้ยน่ะ
เฮ้ยคุณนายถึงคุณนายจังเลย
ไปนึงนะ
ตึงอยู่
เออ
ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วมาแล้วไปเอาเข้ามา
เอ้ยเสาเสาเสา
ช่วยด้วยกัปตันช่วย
ไปเอาข้าว
กัปตันช่วยด้วย
ไปเอาไปเอา ไปเอาข้าวมาไปเอาข้าวมา
กับตัน กับตันช่วยด้วย
ยิง
กับตันช่วยด้วย
มากัปตันเอา
ไปเอาข้าวมาโทษโทษโทษ
กัปตันลำนี้เอาตึงเลย
ได้ได้ได้ไหม
ตึงตึงตึงลำนี้ลำนี้ตึงลำนี้ตึง
นี่
เคเคเคพี่ผมเอาข้าวมานึกว่าแม่งจะนึกว่าแม่งยังไม่เจอเฮียแม่งเจอโคตรไวอ่ะเห็นแม่งนาน
ที่นี่ ที่นี่มัน
รอยิงซ้ายเลยครับรอยิงซ้ายเลยนะ
ไอ้บอดได้ก็ไปบอดนะถ้าเกิดจะบอดอ่ะ เดี๋ยวพี่อยู่เรือให้
ไม่บอดอ่ะยิงเรือเลย
อืม
ผมบอกเลยพี่กัปตันจะได้ยิงเรือ
ได้ได้ได้
ที่นี่มัน มันแม่งเล่นเหมือนแบบเมื่อวานเลย
ทำไมวะมันเป็นยังไงวะ ตึงเหรอ
เหมือนก็รู้แบบนั้นอ่ะลาเราคนนั้นเนาะแม่งยิงยับเลยยิงเรา
อ๋อ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวมันโดนลำลำเดิมเปล่าวะพี่
ไม่แน่ใจแต่แม่งรู้มากนะรอบเนี้ย
<coughs> มาแก้อะ
นี่มีคนโทรมาหากัปตันด้วยไปเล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 ยอ่ะหอยทาก
จริงเหรอ
เออใช่
สื่อสารอ่ะเออ
เออโหดีเลยอะผม ไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงไป มีคนโทรมาจริงด้วย เดี๋ยวเล่นกัน มันเป็นไงบ้างวะคุณไอซ์มันเปิดใบสองแล้วมันเปิดใบสองนะเปิดใบสองนะ
โอ้ยมันหักออกมันอะโอ้มันหักออกเว้ยไอ้หักออกมันหักออก
เคเคผมตามละ
ไอ้เหี้ยนี่
น่าจะสุน
ตอนอยู่ไม่ครบตอนอยู่ไม่ครบนี่ยิงกูจัง
เออ
<coughs> แม่งแย่อยู่อะผมว่า
แย่หนักอยู่เดี๋ยวเล่นลมตามไหม
ทันมอส ที่มอสเจอกู ว่าไงโคคำไม่ไปเที่ยวเหรอ
เออโอเคไม่เที่ยววันเนี้ย
โอเคไปดูวิทย์ไหมอะ
เนี่ยคุยโทรศัพท์มันเนี่ยเตรียมเตรียมออกแล้วเปล่า
ใช่เล่นอยู่
เล่นอยู่อะ
ใช่เล่นอยู่
ไล่บี้อะไล่บี้ไล่บี้
ไอ้ด้วยวะ
นะเว้ย
ไล่บี้
ไอ้ของมึงเนี่ย
ไปนะ
ทำอะไรของมึง ทำอะไรของมึงเนี่ย
มันทำบ้าอะไรอะ
เออมันทำบ้าแล้ววะ
ผมพยายามบีบเข้าไป แบบกูวงใน
ตั้งเรือไว้ก็มาช่วยผมยิงกันนะกัปตัน
สวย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  ได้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 มาครับ
ยิงยิงสอง
ให้ขึ้นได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 ้
มันยิงสองเรายิงหนึ่งอะ
ขึ้นได้นะขึ้นได้ขึ้นได้บอดได้บอดได้ เรือขาวด้วยวะ
ตอนเรือกำลังจะเสียวะตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่เสียไม่เสียผมหักซ้ายไว้สุดแล้วอะตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วต้องเก็บไปละถ้าจะเสีย
ตายก็ไม่รู้
ตายตายอีกตายอีกตายอีกตัว
เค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 เชิญเลยเชิญเลยเดี๋ยวทำเรือให้เชิญเลยไม่ต้องห่วง
ตายตายตายหมดเลย
สวยพี่สวย
เดี๋ยวช่วยเก็บไป
เก็บเก็บไว้หน้าเก็บไว้หน้าเก็บไว้หน้า เดี๋ยวผม ช่วย
โว้ยเรือไม่มีเหี้ยอะไรเลยสัส
มีเชนมีกระสุนมีกระสุนมีอะไรไหม
ยิงแม่ง
มีนิดหน่อย ประมาณสี่สิบนัด
โอ้ หัวชาเด็กโกสแบบนี้
<laughs>
เออหัวชาเลตโกด
ต้องไปบอกช่วยก็ได้ไปกัน
จมแล้วจมแล้ว
อ่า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 
ไปยิง
G G, man.
ตาย
Oh,
จี จี แมน
it was already over, dude. <laughs> It was already over. <laughs> G G, brother.
นี่ไงสัตว์ จี จี แล้วยิงกูตายซะ เลย
ผมหักเรือเข้าไปเข้าไปหามันเลยนะ
เฮ้ยได้เลย
ลำเดิมปะเนี่ย
<laughs> สวยหักขวาด้วยใช่ลำเดิมไอไอใบขาวอะ โอ้ยตัดเชนได้เลยนะไอ้เหี้ยเสิร์ฟเลย
เรื่อง
ระหว่างนั้นนะ
นั่งตัดเชนก็ได้พี่ผมว่าเออไม่ต้องถึงมืออ่ะเอ้ยโหหมุนไม่ทันด้วยทันปะวะ ไอ้เหี้ยมันทำอะไรอ่ะเอ้ยโห สวยพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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  เฮ้ยแล้วมันทำอะไรวะน่ะอ๋อเรือมันหมุนมาข้างหลังเราแป๊บนึง
ไปเลยก็ได้กัปตัน เดี๋ยวซัดเดี๋ยวซัดต่อให้ไปเล่นเลย
โอเคโอเคโอเค
ไปอยู่ก็อยู่กูไป
ตายหมดตายหมดเลย
สวยครับ
等我，等我，他一炮给我轰死了，我
โอ้
ไอ้
我真，
ยจีน
เหี้ยเจ๊กไอ้สัตว์
เจ๊ก
โอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ยเจ๊ก
ไหนวะ
สวัสดีครับ
我操，一炮又给我
เหี้ยเจ๊กอะ
六，
ไอ้เจ๊ก
เจ๊ก วิ่งที่ลิงเนี่ย
เอา อีกสักเวฟอีกสักเวฟหนึ่ง
มีชีลิงว่ะ
<laughs> เพื่อเราจะเอาสกีตกัน
ไป
อีกสักเวฟ
ไปไหนแล้ววะเคนอะ
เฮ้ยยังไม่ตายได้ไงวะฮิตเล็กไอ้ไอ้สัตว์อืมเหี้ยเหี้ยเจ๊ก
我真，刚才属于啊，我听着那个声音还不对啊。
เฮ้ยใครยิงหลังกู
我是我，我是我手啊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 。
โอ้สิงคโปร์ number one นะ number one นะ โอ้สิงคโปร์ number one
เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่นี่อะไรเนี่ย
โอ้สิงคโปร์ number one นะ number one you number two อ่ะ
<laughs> บุลลี่แม่งจัด เฮ้ย อีกสักเวฟหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวเวฟหนึ่ง
前面那个水呢？推呀！
พี่รอสกรีนแม่งหน้าเรือเดี๋ยวเฮียแม่งไม่เกิดหน้าเรืออีกดีเฮีย
อ๋อกินเล็กอีกไอ้เหี้ยนี่ยิงอะไรไม่ตาย
เออไอ้อ้วนนี่แม่งฮิตเล็กไอ้สัตว์นี่แน่ นี่แน่
ยอม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออโอเค
เชี่ย หินฝั่งซ้ายฝั่งขวา
เรือซ้าย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซ้ายซ้ายเรือ
เดี๋ยวแล้ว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 
ไอ้เหี้ยมดขึ้นห้องไอ้เหี้ยไม่เห็น
เก็บไปหลัง
หน้าหลังไปเอ้ย
รอยิงเลยรอยิงเลยคุณไอ้
ไอ้เหี้ยลำเดิมกูบอกเลยแล้วกัน
อะไรของมันมาทำไม
เฮ้ยเหี้ยเร็วโคตรเร็วเลยสัตว์
ขึ้นได้ จะได้ไม่เสียเวลา
ดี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 
มันยิงควยอะไรก็ไม่รู้
อ่ะ แล้วมันยิง อ่ามัน เหี้ยแม่ง นายกัปตัน
ไปไป
ผู้จัดการเก่ง
ไปไปเล่นเล่นเหมือนเดิม
ไอ้เหี้ยฮิตเล็กตายตาย
ปะวะไม่รู้ว่ะ
ถึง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 
ตายตายสอง อีกตัวหนึ่งตกเรือนะ อยู่ในน้ำอะไม่รู้ว่ายมายัง
ทุกคน
ได้ปล่อยมันใช้ชีวิตไปก่อน
ฝากรูดเชนช็อตหน่อยดิตัวว่างปะ
ได้ได้ได้โอ้ไม่ว่างว่ะพี่เต็มเลยเต็มแน่นเอียดมาเลยลืมเก็บของมาเลยอะ
<laughs> เออ
เรือเอาเรือไปเทียบให้
อืม
ได้ได้ได้
เอาน้ำมาให้ถัง
เอ้ ยมีคนว่ายมาหาฉันด้วยแหละ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยว มันมา
รอรอสกีดดีกว่าไหม
โอ้แล้วไม้ไม่ปิดด้วย
อ่าเรือ
ไอ้ที่มันขึ้นเงียบด้วยกับตันในควายเนี่ย
ใช่เหรอ
เย็ด ชดช่ำเหรอ
ไอ้ที่มันเป็นไก่แต่ทำไมมันขึ้นเงียบได้วะเฮ้ยหรือว่ามันแบบ มันฟุกวะ
มันพอดีเปล่ามันพอดีเปล่ามัน
เสียงไม่มีอะเสียงแบบเงียบมาก
โอ้ยเหี้ยแม่งไม่ยอมกระเด็นไอ้สัตว์เอ้ย
ถึง
กูยิงตีนแล้วนะแม่ง
เดี๋ยวผมไปกวาดตรงเรือมันมันขึ้นมา มันตายด่วนแล้ว
เฮ้ยเล็กอีเล็กอีเล็กอีเล็กเล็กอีเล็ก
เฮ้ยเฮียอะไรอะ
สวยสวย เหี้ยอีเล็กไอ้สัส
แม่งรอดจากเงื้อมือพี่มาได้เฉยเลย ไอสัตว์กระเด้งไงตอนแรกผมนึกว่าตายซะแล้ว
เออ เหี้ยแม่งอีเล็ก เอาช็อตหน่อยช่วงนี้ไม่มีมันเทรดเลย
อยากอัดมั่งจังเลยคอมไม่ค่อยดีพี่เฮียเราเปลี่ยนคอมก่อนค่อยอัดแม่งเล่นไม่หนุกไงถ้าเกิดอัดแล้วอะ
เออ ใช่มันต้อง smooth smooth
เออแม่งต้องคอมลื่นๆเอ้ย นี่อะไรเนี่ย
ตาย
เวิร์ด แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรของมึงอะ
มันฮิตเล็กจังวะไอ้สัตว์
ตายเฮ้ยเหี้ยไม่ตายเหี้ย
แม่งฮิตเล็กจัดพี่เมื่อกี้ผมยิงโดนมันสองสามนัดแล้วผมถึงว่ามันฮิตเล็กจังวะ
ตาย
เหี้ยจะเอาดาบเหลาผม
ปล่อยแม่งจมอยู่
เร็วจริง ตังมันอยู่ไปอยู่ตลาดอะไรเกษตรแฟร์มั้งอยู่งานเกษตร
ไอ้แพทแพทแพทหน้าเราเล่นไอ้นี่ไม่ได้ใช่ไหมแต่บอลกันอะ
ใช่เหรอ
เห็น
จะเล่นนะ
เห็นเขาบอกพี่
ไอ้บอร์ดไอ้บอร์ดเรือมันไอ้นี่ไม่ได้ไงมันเติม
เฮ้ย
ว่าแบบ
กระสุนในเรือคนอื่นไม่ได้
มันเติมกระสุนไม่ได้แล้ว
อ๋อเติมกระสุนไม่ได้แต่ก็น่าจะเล่นได้อยู่ใช่ป่ะแต่ถ้า
เล่นเล่นได้
แบบ
กระสุนหมดก็คือจบ
เล่นได้พี่เล่นได้แต่แค่
ร้านแม่งเล่นแต่พี
ไอ้เหี้ยโคตรเกรียนอ่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ทำเรือพันนะไอ้เหี้ยเล่นแต่ไอ้เหี้ยเนี่ย
วี พี เฮ้ยรอบนี้เป็นเรือริปเปอร์ว่ะ
เฮ้ยเก็บใบเก็บไอ้ย
อยู่นู่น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 
ผมหักเลยผมหักเรือกัน
เดี๋ยวมันจอดอยู่ที่ไหมเหรอ
จอดอยู่ที่เหรอ
จอดอยู่ที่เออจอดอยู่ว่าโพส
โอเคโอเคโอเค
รอแม่งเลยเฮ้ยจอดอยู่ริปเปอร์ว่ะ
งั้นเดี๋ยวหักออกขวานะ
ได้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 
เล่นเล่นลมมาก็ได้นะพี่ผมว่าจะได้เร็วๆหน่อย
ได้ได้ได้พี่พี่เล่นได้แล้วพี่เล่นได้แล้ว
ครับ
อายุว่าไง อยู่อยู่
No.
<laughs>
เธอเธอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เว้ย
ทำไมเสียงเสียงเกมผมมันออก เฮ้ยมันตรงมาเหรอ หักขวาแล้วหักขวาแล้วเก็บใบเลยนะมันตรงมานะ
โอ้ยแหลกชิบหาย อ๋อป้อมยิงกูด้วย
ตรงมาเหรอมันจอดวะผมมองไม่เห็นวะ
มาป้อมยิงเรา
ปล่อยมันบ้าปล่อยมันบ้าไปปล่อยมันบ้าไป
อืม รู้ใจเธอ
ไอ้เหี้ยมันออกเรือมันออกเรือ
งานของเรา
ยิงได้นะ
กลับเรือแป๊บ เออนั่นแหละสวย เฮ้ย
เอ้า
ที่อะไรมึงอ่ะ
คุยอะไรเนี่ย
ชีวิตมึง ชีวิตมึงเนาะ
อยู่ที่เดิมอ่ะบวกที่เดิม
ใช่ใช่ผมว่ามันผมว่ามันจอดอยู่เหมือนเดิมเว้ย
เร็วเลยเร็วเลย เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลยไม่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 
เฮ้ยไม่เว้ยไม่เว้ย
เร็ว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 ซ้ายเร็วซ้าย
เย้เฮียเป็นงานว่ะเก็บบงเก็บใบสัตว์ตูลู
รอยิงขวานะ มันเก็บใบช้ากว่าเราเราได้ยิงก่อน
เฮ้ยไอ got
เราได้ยิงก่อนนะเราได้ยิงก่อนนะ
this on
เดี๋ยว ตอนเปิดใบหลังเต็มเลย
Amazon
ได้ได้ได้ยิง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 ก่อนยิงก่อนยิง
ชื่อคุ้นมากชื่อคุ้นมาก
คุณนะ
ก่อนยิงก่อนต้องยิงนะต้องยิงนะต้องยิงละ
คุณ
โอ้โห โอ้โห ออกเลยตกเรือตกเรือ
ออกก่อนนะออกก่อนนะ
เออเอาก่อน
ก่อนเลย หน้าโดนน่ะ ไอ้เหี้ยกระสุนลอยเข้าคนเลยมาถึงตรงนี้อ่ะ ชื่อมันคุ้นมากเลยว่ะ
เปิดไปหน้าเลยพี่เปิดไปหน้าเลยพี่นิกพี่
คุณคุณ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังยังหน้ายังหักอยู่ใช่
หลังเป็นไงบ้างเป็นไรเป็นไงบ้างตอนนั้น
เอามาต้องมา อยู่ดีอยู่ดี
อยู่ดีมีสุขป่ะพี่
อยู่ดีอยู่ดี
ไม่สุขแล้วเนี่ย
ชิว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 
เปิดออกก่อนเปิดออกก่อน
เปิดอยู่เปิดอยู่เปิดอยู่ซ่อมเลยซ่อมซ่อมข้างล่างเลยซ่อมข้างล่างเลยไม่ต้องห่วงข้างบนเนี่ยจัดการเอง
โอ้ยเฮียรู้เยอะจัดพี่ช่วยซ่อมหน่อย
ซ่อมซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อมก่อนซ่อมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัปตันมาไอ้นี่นะกัปตันมายิงนะเดี๋ยวพี่ขับให้
ผม ได้ได้ได้พี่เดี๋ยวผมตรงเรือออกให้ก่อนตอนเนี้ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวเรา repair เรือก่อน
เรา repair อืมอืม
เล่นไกลๆเล่นเล่นระยะที่พวกผมเล่นกันนะพี่รู้ใช่ไหมพี่นี่
อ่าได้ได้
เล่นแบบสูตรเล่นแบบสูตรเจอโปรเลยพี่
ได้ได้ได้
เราเจอกันมาเยอะละแบบเนี้ย
ได้
แก้ทางได้แก้ทางได้
ล่างเคลียร์ปิดน้ำหน่อย
ฝากฝากไอ้นี่นะฝากฝากเสาหน้านะครับ
ได้ได้
เสาหน้าปักหมดแล้วฮะพี่
ได้ได้ได้
ตอนหน้าพี่ปักไว้แล้ว
หมอตกหมอไม่มีเลย
รอยิงซ้ายนั่นพี่พี่มาขับเรือนะพี่นิกพี่
อ่าไปไปไปยิงไปยิง จัดให้จัด
ผมหักซ้ายหมดเลย
นี่อย่าพยายามเล่นเรือช้านะพี่ถ้าเล่นเรือช้าโดนนะ
ได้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 
เล่นแบบสูตรเดิมเลย โอ้ยเฮียนี่ โดนเนี่ยโดนเลยอ่ะมันยิงมา
ผมก็โดนผมโดนยิงโดนยิงโดน
เดี๋ยวดับให้เดี๋ยวดับให้ยิงไปยิงไป
โอ้ยไฟไฟ เอ้ยอะไรอ่ะโอ้โหเหี้ย
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
เจ็บป่ะพี่เรื่องผมโลมากเลย
ปั๊มยาก่อน
ได้ได้พี่ได้ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
หักเรือยิงกับมันต่อเลยพี่ยิงกับมันต่อเลยมันไฟอย่างเดียวเลยมันมันเสียเปรียบเราอย่างเงี้ย
ได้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 
ที่ให้มันยิงมาไฟอ่ะ ไอ้เหี้ยกูกระสุนดำอย่างเดียวไอ้สัตว์ให้มึงยิงมาไฟอ่ะมึงยิงมาเลยชอบ หักซ้ายหมดเลยครับพี่
หักแล้วหักแล้ว
โอเคครับ
หักแล้วหมดแล้ว
เสาเสาหน้าตกเสาหน้าตกเสาหน้าตก ผมเชียร์หลังนะ
เชิญเลยเชิญเลย
เลย หลังตกหลังตกหลังตก
ต่อหลังตกต่อหลังตก เบาใบพี่หน่อย
หลังตกแค่
หลังเราก็ตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแลกเลยแลกเลยแลกเลยพี่แลกเลยพี่พี่พี่บอดเลยพี่บอดเลยพี่บอดเลยบอดเลยเดี๋ยวผม
แต่ไม่เป็นไร แลกได้ได้ได้แลกได้ เอ้ยใจเย็นใจเย็นนวดก่อนนวดก่อนนวดก่อนใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเคโอเค
นี่ขับเรือก่อนนะพี่
ขับอยู่ขับอยู่น้องขับอยู่วนวนอยู่วนอยู่ น่าจะบอดยากตัดตัดเสา
เออไม่ต้องเออเดี๋ยวงั้นงั้นงั้นเอาไว้ซากก่อนทีงั้นอะ
กัปตันมาเดินหน่อย
ได้ได้ได้
เห็นหน้าหน่อยดิกัปตัน
พี่หมุนซ้ายแล้ว
เคเคเชนหน้าให้
พี่มันเปิดใบแล้วพี่มันเปิดใบแล้ววะ
ยิงไว้ยิงไว้
เฮ้ยเหี้ยไม่โดนไอ้สัส
เปิดใบเปิดใบก่อน
พี่ซ่อมเสาอยู่นะ
ไม่ใช่หน้านี่แดง ไม่ใช่หน้ายิงยากมากคุณไอ้เร็วๆอ่ะ
หนึ่งตายหนึ่ง
ไปยิงไปยิงไปซ่อมเสาได้แล้ว
ว้าวุ่นเหรอ
หลังหัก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  เดี๋ยวเดี๋ยวตัดหน้าเดี๋ยวตัดหน้าพี่ซ่อมไปนะพี่ซ่อมไปนะซ่อมสู้ไปนะพี่
โอเค
น้ำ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 เยอะนะ
ชิวชิวไอ้ชิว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 น้องชิวยิงไปยิงไป ชิวชิวชิว
หน้าหัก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 
เรือ เรือจะเสียเรือจะเสีย
หน้าหักหน้าหักหน้าหัก
หักให้หักให้
พี่พี่หักเรือนะพี่หักเรือนะอย่าให้เรือเสีย
แล้ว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 
เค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 เราเราได้เราได้เราได้ยาวๆเลยได้ได้มันจมอ่ะ
ชิวชิว
กระสุนเวทเลยคุณนายกระสุนเวทเลยเวทได้เวทเลย
ตอนนี้ใช้ได้ใช้เลย
เวทเลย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 จมแล้วมั้งไหนเฮียจมวะยังไม่จมยังไม่จมเอาให้เอาให้จมเอาให้ซากอ่ะ
ตายเอ้โดนสไนหนึ่งหนึ่งเม็ด
สวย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 
หนึ่งเม็ดอีกหนึ่งเม็ดตรงตรงคนขับเรือตรงคนขับเรือ
เดี๋ยวยิงคนขับเรือให้คนขับเรือพยายามยิงคนอยู่เอ้ย มันยิงสู้นะคุณไอ้ผมยิงมันอยู่
ยิงไว้ชิวชิวชิว
ไอ้เหี้ยบันเดอร์เข้าหัวไปสัตว์
ล่วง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 คนหนึ่งล่วงล่วงเรือล่วงเรือเลยเลย
เลย สัตว์
ยิงมันยิงมันพี่นิกพี่บนได้อยู่ได้อยู่
วนอยู่วนอยู่วนอยู่
นี่เขาวิดน้ำอยู่
พี่พี่จะทำเรือเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงชิว
ขับอยู่ขับอยู่ขับอยู่ชิวชิว
เคเคเค
เรือนิ่งเหรอพี่
พี่นิกพี่เรือเราเรือเรือเรา
เปิดไปเปิดไปเปิดไปเรือนิ่งไปละเรือนิ่งไปละ
ยิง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 นะยิงนะยิงนะยิงนะ
หายนะ
ต้องยิงต้องยิงต้อง
ขับเรือขับเรือหน่อยขับเรือขับเรือคนนึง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 
ขับไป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 
เคเค
เรือคนนึงว่ะ เรือเบสไอ้เหี้ย
น้ำน้ำ
น้ำน้ำน้ำ
ชิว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 ยิงมายิงมายิงมาชิวชิว
นี่พี่รูรูใหญ่หมดเลยเรือเรา
เดี๋ยวพี่ขึ้นมาหักพวงมาลัยนะพี่ผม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 เก็บไปหมดตอนเนี้ย
เดี๋ยวพี่ขอฟาดรู้ใหญ่แป๊บ
เคเคพี่ผมเก็บผมเก็บไปหมดตอนเนี้ย
ตั้มผมไปปวดนะวะ
ปวดเลยปวดเลยผมยิงเองปวดเลย
ไปเลยไปเลย
ไม่ปวดไม่จมอ่ะผมว่า
ใช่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  กัปตันยิงไปก่อนนะ
เออพี่เคพี่ผมผมผมเปิดไปก่อน
โอ้ยเฮียบอดไอ้สัตว์
จม
จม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 ไม้จม
ควายควาย ยิงยิงซ้ายนะพี่
ได้ได้ได้
จอดอยู่แล้วจอดอยู่
เปิดออกมาแล้วไม่เหรอ เปิดยัง
ไม่รู้ดิผมมองไม่เห็นมืดว่ะ
มันชิบหาย
ยัง
เกมเหี้ยเวลา
ยัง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 
จอดทำห่าแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวตรงไปหามาเล่นลงไปเลย
ปาดเข้าไปเลยกันนะ
เออเดี๋ยวผมไปดักหน้ามันเนี่ย
ได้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 พี่ได้ลงไหม
ครับ
ใบอะไร
เออ
ใบริปเปอร์ เหี้ยแม่
ยิงเลย รถใบให้แล้วคุณนาย
ได้บอดได้
กำลังจะเปิดแล้วมันกำลังจะออกเรือ
ผมเก็บใบให้เลย
นะ
น่าจะไม่ต้องเรือมากกว่านี้ละ
มันออกเรือปะพี่
ยังยังไม่ได้ออกเรือไม่ได้
เอาไม่ได้ฮะโอเคโอเค
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ผมไม่ได้บอกแล้วผมกินข้าวต่อเลยนะงั้นนะ
เออ
ซัดข้าวอยู่พี่
ตายสอง
ลำเดิมป่ะเนี่ย
ผมเอาเรือไปใกล้
ว่าเริ่มต้น
จมจมจม
มีสโตเลจป่ะเรือมันเรือมันอะไร
มีไม่
ไม่มีฮะแต่ผมเอาเรือไปใกล้
ไม่มีชื่อว่ะ
ไปแดงแป๊ดมา
ปักซ้ายนะ
ครับผม
แดงแป๊ดเลยกับตัน
ยิงขวานะ ยิงเลย
โอ้ใบไวเลยตรงนี้น่าจะบอดก็พอแล้วมั้งพี่
จัดไปน้องชาย ขึ้นไม่ได้ไอ้สัตว์
โอ้ถือไปเลย มันยิงนกอ่ะ
คนยิงปืนใหญ่หนึ่งเม็ด เหี้ย แสบดิ
เอ้ยมันทำควยอะไรอ่ะ
มันบ้า
เปิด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 ไปก่อนนะเปิดไปก่อนนะ
มันทำครัวเรามันวะ
เออ
มันบ้าไอ้เหี้ย ที่ขึ้นนะ
ขึ้นเลยพี่
ขับเรือเดี๋ยวพี่ซ่อมเอง
ได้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  ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมันก็ตรงมาผมว่าไม่ต้องขับไปหรอก
อืม
ยิงแม่งไปเรื่อยอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็เลื้อนตรงเข้ามาหาเราอ่ะ
ยิงไม่ได้อ๋อหลังหักเลย
โอ้ยหลังหักเฉย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เออ คนเหลือในเชิด
เดี๋ยวผมตรงไปข้างหน้านิดนึงคุณไอ้ว่ายิงขวาเลยเดี๋ยวยิงได้ละ
หลังมันหักได้ไงกูยังไม่ได้เคนสักลูกเลย ยินบ้ายินบ้า
ขึ้นได้นะขึ้นได้ ได้ป่าวะ
บ้าเหรอบ้าเหรอ
ไม่ทันวะเชี่ย แม่งหักเรือเดี๋ยวก่อนกลับเรือแป๊บ
มันต้องโดนแล้วแหละโดนสองกระบอกอะโดนปืนคู่อะ
เออ
double gun
บนแคนนอน
ยิงไปยิงไป พี่บนนะ
double cannon อะ มันต้องโดนแบบ double อะ
ไปแล้วไม่มีคนขับเรือแล้ว
โหเรือเรือเรือแม่งโคตรไว
ไม่ขับไม่ขับแล้วอ่ะไม่ขับแล้วเรือล่าสุดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ชอบเนี่ย
เรือแม่งโคตรไวอะเฮ้ยผมว่าต้องตัดเสาแม่งหน่อยแล้วว่ะคุณไอ้เหี้ยรอบหน้าไอ้เหี้ยแม่งอยากจะทุกรอบเลยเหี้ยสองรอบแล้วไอ้สัตว์เรือแม่งไวอย่างเงี้ยแม่งติดลมทุกรอบเลยโชคดียังวะ
เออ เรือมันไวไง เรือมันไวเมื่อกี้พี่เลยบอดไม่ได้
แม่งโชคดีจัดอะพี่แม่งติดลมทุกรอบเลย
ไอ้เหี้ยแล้วหักมาหาด้วยนะคนเหลือเลยสัตว์ขึ้นได้นะรอบนี้
ไม่มีคนขับเรือไม่มีคนขับเรือ
โอ้ยเหี้ยไม่ได้อีกเลยสัตว์
เลือนไปหมดแล้ว <laughs>
โอ้ยสัตว์อย่างเหลือน
เลือนยิ่งกว่าเรือ
เอาเหี้ยคนยิงโดนนั่นน่ะ คนยิงโดนแคนนอนนั่นน่ะ ไอ้เหี้ยมันยิงอยู่คนเดียวไอ้สัตว์ที่เหลือไปไหนวะอยู่ใต้ท้องเรือไอ้เหี้ย
คนเหลือนเนี่ยคุณไอขึ้นได้ปะ ลงทันมันซะ แล้วจบ
เออไอ้มันเนี่ย
ลงสมอมันซะ
เหี้ยกูเลยบอดเปไปเปมาไอ้เหี้ย
เอ อจะจะได้จบ
เออเหี้ยจบไป
หักซ้ายนิดนึงนะครับพี่นิก
ได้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 
หัวมันทำไมเนี่ยพวกมึง มีก็มีอยู่สองคน
เดี๋ยวเลยพี่ได้แล้วครับ อยู่สองคนเหรอคุณไอ
มีสองคนนี้เดี๋ยว ต้ม
เฮ้ย
แถม
ไปไหนแล้ววะ
ในน้ำ
เออไม่ตายด้วยไอ้ ตาย
แล้วเรื่องที่จะยิงกูด้วยนะ
<laughs> ยืนอยู่เฉย
ตึงปะเนี่ยถ้าตึงอะยุ่งเลย
ไม่มีชื่อว่ะ
ไม่เชื่อ
ไปให้ละ เฮีย skin เรือริปเปอร์ว่ะน่าเป็นอยู่อ่ะ
ผมยิงนะพี่
เอาเลย ไอ้ขับอยู่เหรอ
อยู่
พี่เชนฮะ
ได้พี่ผมยิง
เฮียเชนอย่างเฮียเสาหน้าหัก
โอ้ยเรือเร็วจัดโทษที
เสาหลังหัก
ไปเลย
หมดหักหมด
เฮ้ยเฮียหน้ากู
โอ
เออ้
เฮียโอ้
เออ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  ไอ้เหี้ยเนี่ยยิงกูตายเลยเหรอ
โอ้ โอ้โอ้ทางพังงาหักหมดเลยเฮีย
โอ้แมน
โอ้
กู ยิงไปกับตันยามันโตแล้ว
โอเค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  มามามาคุณไอ้ไอ้มาเซตไอ้นี่เลยมามามาช่วยกันยิงกันเรือยิงเลย
ถอดแล้วถอดแล้วถอดแล้ว
โอเคพี่แจ๋ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ยิงได้อยู่ปะเนี่ย
ได้ได้ได้มุมนี้แหละพอแล้วตรงเลย
โดนแม่ง double double cannon หัวดุ้งเลยเฮ้ยแล้วแมว
แมวใครวะ
นี่มันแมวไม่ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้มันแง้วได้ไงวะมังไงวะ
ใครอะ
มันจบแล้วไอ้น้อง
จบแล้วนะคินจบแล้วจะจบแล้ว จมจมจม
เรียบร้อย สิบสแต็ก
ตาย ตาย